ณ กรุงลงกา เมื่อรู้ข่าวว่าไมยราพถูกหนุมานฆ่าตาย ทศกัณฐ์ก็ใจหายด้วยอาลัยหลานรัก จึงบัญชาให้กุมภกรรณนำทัพไปเพื่อสังหารศัตรู พญายักษ์กุมภกรรณผู้มีคุณธรรมทัดทานว่า เหตุแห่งศึกเกิดเพราะชิงนาง ก็ควรจะคืนสีดาให้สามีนางไปเสีย ทศกัณฐ์ก็ขัดเคืองใจ กล่าวหาว่ากุมภกรรณไม่รักพี่รักน้อง สัมมนักขาถูกกระทำทารุณ อีกทั้งญาติวงศ์ก็ล้มตาย เผ่าพงวงยักษ์อันสูงส่ง จะอ่อนข้อให้มนุษย์และวานรที่ต่ำต้อยได้อย่างไร เมื่อไม่อาจขัดใจผู้เป็นพี่ได้ กุมภกรรณจำต้องตัดสินใจออกไปรบ เอาชีวิตทดแทนคุณ ฝ่ายพิเภกจับยามสามตาจึงรู้ว่ากุมภกรรณเป็นจอมทัพกำลังนำไพร่พลยาตราสู่สนามรบ พญาพิเภก ร้องขอให้พระรามไว้ชีวิตพี่ชาย ด้วยเหตุถูกทศกัณฐ์บีบบังคับให้ออกมา อันกุมภกรรณพี่ชายผู้นี้ถือความสัตย์ มีคุณธรรมและไม่เบียดเบียนผู้ใด พระรามจึงให้พิเภกเป็นผู้ไปห้ามทัพกุมภกรรณด้วยตนเอง พิเภกพยายามข่มใจเข้าไปกราบหน้ารถศึก กุมภกรรณตวาดเสียงก้องดังด้วยความคับแค้นว่า ไอ้น้องชายทรชน คนทรยศ บอกกลให้เขามาฆ่าพี่น้อง อักตัญญูจนกูไม่อยากมองหน้า พิเภกขอให้กุมภกรรณยกทัพกลับไปเถิด อันตัวพระรามนี้คือองค์นารายณ์อวตาร กุมภกรรณย้อนความขึ้นว่า พระรามนะหรือคือนารายณ์ เป็นเพียงชีโฉดปกป้องเมียไว้ไม่ได้ ทั้งอยู่ในคราบดาบสแต่กลับคล่าชีวิต แล้วพญายักษ์นั้นก็ไล่ตวาดพิเภกให้กลับไป สุครีพแต่งทัพเป็นผู้นำพล30สมุทรออกรบ กุมภกรรณรู้ดีว่าสุครีพนั้นเป็นผู้มีกำลังนัก หากเข้าหักหานก็อาจพลาดพลั้งเสียที จึงออกอุบายรอจนกว่าสุครีพจะหมดแรงลง ด้วยแซงเย้ยว่าวานรต่ำช้าไม่คู่ควรสู้กับพญายักษ์อย่างตน เว้นแต่เพียงจะพิสูจน์ให้เห็น โดยการถอนต้นรังยักษ์ที่อุดรทวีปเสียก่อน สุครีพเดือดดาล พลุนพลันทะยานลัดฟ้าออกไป ยุดต้นรังกาใหญ่ ราวร้อยโอบ จุดกระชากถอนรากขึ้นด้วยกำลังฤทธิ์ แล้วแบกเหาะกลับมา เมื่อเห็นสุครีพเหนื่อยหอบ กุมภกรรณจึงทะยานเข้าจู่โจม เข้าซัดตีพญาสุครีพจนมึนงง รวบรัดจับตัววานรนี้ไว้แล้วเหาะไปลงกา เห็นดังนั้น พระรามจึงให้หนุมานออกไปช่วย หนุมานเร่งรุดเหาะไล่ทัน ก่อนกุมภัณฑ์จะถึงประตูเมืองลงกา หนุมานโถมถีบกุมภัณฑ์ไม่ทันรู้ตัว สุครีพสะบัดตัวหลุด พญายักษ์เซซัดถลา สองพญาวานรช่วยกันตะลุมบอนยักษ์อุตลุด เขี้ยวฝังคมเป็นแผลฉกรรจ์ทั่วทั้งร่างกาย กุมภกรรณผู้เดียวไม่อาจต้านทานได้ จำต้องผละหนีกลับเข้ากรุงลงกาไป ฝ่ายทศกัณฐ์แทบไม่เชื่อสายตาว่าน้องชายจะกลับมาด้วยบาดแผลฉกรรจ์ฝ่ายกุมภกรรณยืนยันว่าจะออกสู้รบต่อไป แล้วเหาะทะยานขึ้นไปสวรรค์ชั้นพรหมเพื่อขอหอกโมกขศักดิ์ที่ฝากไว้ ท้าวอัชดาพรหมเป็นผู้รักษาเห็นว่าหอกขึ้นสนิมทั้งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จึงต้องทำพิธีลับหอกให้คมดังเดิม สั่งตั้งโรงพิธีที่ริมฝั่งแม่น้ำสีทันดร จากนั้นพญายักษ์ก็ร่ายเวทตั้งใจภาวนาพลางลับหอกไป ด้วยหอกโมกขศักดิ์เป็นศาสตราวุธแห่งวงพรหมหากทั้งสี่ด้านคมเสมอกัน ก็จะเรืองฤทธิ์จนไม่มีผู้ใดต้านทานได้พญาพิเภกรู้จุดอ่อนกุมภกรรณพี่ชาย หากได้กลิ่นเหม็นก็จะอาเจียนจนอ่อนแรง พิเภกแนะอุบายแซงให้หนุมานและองคตแปลงกายเป็นอีกาจิกหมาเน่าลอยน้ำไปกลางพิธีหนุมานแปลงกายเป็นหมาเน่า องคตแปลงเป็นอีกา จับจิกกินหมาเน่า แล้วพากันลอยน้ำหยุดอยู่ตรงที่ก้อนศิลาหน้าโรงพิธีพญายักษ์ได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งถึงผะอืดผะอม ทั้งเหลือบเห็นภาพอุจาดก็อาเจียนถึงหยุดพิธี เมื่อตรองดูก็รู้ว่าชะรอยจะเป็นพิเภกบอกกลมาล้างพิธีเป็นแน่ ครั้นรุ่งอรุณตะวันฉายฉาน กุมภกรรณนำทัพยักษ์เดินหน้าหนุนเนืองสู่สนามรบ ฝุ่นตลบมืดฟ้ามัวดิน พระลักษณ์นำทัพลิงเคลื่อนพลสู้ศึก สองจอมทัพยืนผงาดประจันหน้า กลองศึกกระหน่ำก้องฟ้า สองทัพก็ถาโถมเข้ารบกันทันที ตรีพัม ฤทธิกาสูร และภัททกาวี สามขุนศึกยักษ์ทะยานเข้าบุกขยี้หมู่วานร สุรเสน สุรการและนิลขันธ์โถมถลันเข้าสกัด สามคู่สู้ห้ำหั่น กุมภกรรณสั่งสารถีโลทัน ขับรถศึกตะลุยฝ่าทัพวานร รถศึกพญายักษ์ขับตะลุยไปที่ใด หอกโมคศักดิ์ก็สังหารพลวานรล้มตายก่ายกองณที่นั้น พระลักษณ์สั่งพระมาตุเล ขับรถศึกเข้าประจัน พระลักษณ์ขึ้นคันศรแผลงออกไป ทำลายรถศึกพญากุมภกรรณแหลกพินาศ ด้วยกระเด็นตก หมอบทรุดอยู่กับพื้นพระสุธา พญายักษ์ยืนหยัดคืนกำลัง กระโจนขึ้นรถศึกพระลักษณ์ จึงถูกฟาดตีด้วยคันศรพลัดตกจากรถส่วนเซไป พระลักษณ์กระโดดติดตาม ฟาดศรซ้ำต้องกายกุมภกรรณระบมไปทั้งตัว พลันถอยออกมาร่ายเวทลูบกายให้คลายเจ็บปวด กุมภกรรณกวัดแกว่งหอกโมกขศักดิ์สำแดงเดช แล้วซัดหอกออกไป ด้วยฤทธิ์หอกโมกขศักดิ์ทรงพลานุภาพ วิ่งลิ่วปักอกพระลักษณ์ล้มลงกลางสมรภูมิ ยามอาทิตย์อัสดง ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เป็นสัญญาณสิ้นสุดเวลารบตามธรรมเนียม กุมภกรรณจึงสั่งเลิกทัพกลับเข้ากรุงลงกา สมรภูมิที่เพิ่งผ่านมา บัดนี้ระงมไปด้วยเสียงร่ำไห้ พระลักษณ์นอนแน่นิ่ง ไม่มีผู้ใดณที่นั้นที่จะดึงหอกโมกขศักดิ์ออกมาได้ ฝ่ายพระรามเร่งรุดเดินทางมายังสมรภูมิ ร้องไห้ส่วนทรุดลงกับที่ แล้วคร่ำครวญว่าจะตายตามน้องไป พญาพิเภกวิเคราะห์ดวงชะตาแล้วทูลว่า อันพระลักษณ์นี้ยังมิทันสิ้นใจ จนกว่าแสงอาทิตย์จะส่องต้องลงบนหอกโมกขศักดิ์ หนทางเดียวคือต้องหยุดพระอาทิตย์ไม่ให้โคจร หลังจากนั้นต้องเร่งไปยังเขาสัพพยา เก็บสังกรณีและตรีชวายาวิเศษ ใช้น้ำปัญจมหานาทีทั้งห้าจากกรุงอโยธยา เมื่อนั้นจึงจะแก้พิษหอกโมกขศักดิ์ได้ หนุมานได้ยินดังนั้นจึงรับบัญชาเร่งลาจากไป ขณะนี้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเป็นเวลานานแล้ว ค่ำคืนช่างมืดมิด มีแต่เพียงแสงดาวน้อยส่องอยู่ไกลลิบลิบริบหรี่ลง ดังความหวังของกองทัพแห่งองค์ราม บัดนั้นหนุมานวานรผู้หาญกล้า สองมือจับพระอาทิตย์แล้วอ้อนวอนให้หยุดโคจรเสียก่อน แต่พระอาทิตย์ไม่อาจหยุดโคจรได้ หากแต่จะหลบเข้ากลีบเมฆไม่ให้แสงต้องลงมา ได้ความดังนั้นหนุมานไม่รอช้า เร่งรุดเหาะไปยังเขาสัพพยา เรียกชื่อร้องหาสังกรณีและตรีชวา ได้ยินแต่เสียงขานรับ แต่หาตัวจับนั้นไม่ได้ ต้นยาวิเศษทั้งสองผลุบโผล่ดังล่องหน หนุมานเวียนวนค้นหาจนอ่อนใจ พญาวานรขยายกายใหญ่ดังขุนเขา กวัดแกว่งหางโอบรอบล้อมเขาไว้ แล้วตะล่อมไล่ต้นยาให้จนมุม หนุมานจึงเก็บสังกรณีและตรีชวาได้สมใจ พญาวานรไม่รอช้า เร่งเหาะไปอโยธยา เพื่อเอาน้ำปัญจมหานาที พิเภกเร่งบดยาตามตำรา แล้วนำมาพอกไว้ที่อกพระลักษณ์ หอกโมกขศักดิ์ก็ถอนออกได้ในบัดดล ฝ่ายพญายักษ์สองพี่น้อง เมื่อรู้ข่าวพระลักษณ์ยังไม่ตาย ถึงกับตะลึงงัน ทั้งนิ่งอึ้งประหลาดใจ เพราะไม่เคยมีผู้ใดต้านทานอำนาจฤทธิ์ของหอกโมกขศักดิ์ได้ แล้วภาพของพิเภกก็ปรากฏขึ้น ว่านี่หรือคือเหตุให้เผ่าพงศ์วงยักษ์ต้องพ่ายศึกทุกทีไป กุมภกรรณคิดอุบาย หมายให้ศัตรูอดน้ำตายทั้งทัพ จึงทำพิธีทดน้ำ สั่งให้คันธมาลี นางสนม และนางกำนัน เก็บดอกไม้มาถวาย ตลอดการทำพิธีเป็นเวลา7 วัน 7 คืน ณต้นแม่น้ำที่ไหลไปยังเขามรกต พญายักษ์ตั้งพิธีใต้ต้นกลางใหญ่ แล้วร่ายเวท ขยายกายสูงเทียมฟ้า นอนทอดร่างขวางกั้นทางน้ำเอาไว้ น้ำเหือดแห้งถึงดินดาน พิเภกจึงทูลเหตุหนต้นน้ำความเป็นมา มีเพียงนางสนมและกำนันเท่านั้นที่รู้สถานที่ทำพิธีทดน้ำ หนุมานจึงแปลงกายเป็นเหยี่ยวไปดักรอ เมื่อนางสนมคันธมาลีและนางกำนันทั้งสี่เดินมาเก็บดอกไม้ นางหนึ่งเดินรั้งท้าย เหยี่ยวแปลงจึงโฉบจับสังหารสิ้น แล้วแปลงเป็นนางกำนัลผู้นั้นลงมาแทน นางคันธมาลีและสี่นางกำนัลเดินทางมาจนถึงต้นกลางใหญ่ แล้ววางพานดอกไม้เพื่อบูชา นางแปลงเห็นกระแสน้ำวนอยู่ก็ประหลาดใจ เหตุใดพานจึงไม่ไหลลงไปกับทางน้ำ หนุมานคืนร่างจนนางทั้งสี่หวีดร้องต่างหนีกระเจิดกระเจิงไป พญาวานรกระโจนลงแม่น้ำ เห็นกุมภกรรณร่างกายใหญ่ดุจปราการเขื่อนนอนขวางทางน้ำอยู่ ก็ชักตรีทะยานเข้าแทง กุมภกรรณพลิกกายหลบ กระแสน้ำจึงทะลักไหลบ่าท่วมท้นดังเดิม หนุมานรุกไล่ประชิดจ้วงแทงได้หลายแผล กุมภกรรณจึงเร่งเหาะเข้ากลีบเมฆแล้วลอบหนีเข้ากรุงลงกาไป แม้ทหารพระรามตามมาล้างพิธีได้ทุกครั้ง พญายักษ์กุมภกรรณก็ยังคงเด็ดเดี่ยว ขอเดิมพันศึกครั้งนี้ด้วยชีวิต จึงตัดสินใจจัดทัพเต็มอัตราศึก ทุ่มภาระกำลังทั้งหมดทำศึกครั้งนี้ให้แตกหัก เตรียมเข้าบทขยี้ศัตรูในวันรุ่งขึ้น ครั้นถึงยามอรุณรุ่ง ถึงศึกชี้ชะตา กุมภกรรณเห็นเหตุลางร้าย กาและแร้ง บินร่อนลงโฉบธงชัย ครั้นเสียงโห่ร้อง คล้ายเสียงคร่ำครวญร่ำไห้ รอบกาย ล้วนเยือกเย็น กุมภกรรณหนาวสั่นสะท้านถึงหัวใจ แต่ด้วยมานะแห่งจอมทัพ และเผ่าพงยักษ์อันยิ่งใหญ่ พญายักษ์จำต้องประกาศเคลื่อนพลออกไปสู่สมรภูมิ พระรามเป็นจอมทัพยืนหยัดสง่างาม นำพลวานรกรีธาทัพเข้าต่อสู้ กุมภกรรณสั่งไพร่พลบุกทันที ขุนศึกยักษ์นันทการนำทัพหน้าเข้าโรมรันประจันบาน พลยักษ์และพลลิงต่างโถมกำลังสู้รบหักหาน เอาเลือดล้างเลือดและชีวิตเข้าแลกกัน หนุมานรุกไล่ฆ่ายักษ์รวดเร็วดุจไฟลาม นนทการโกรธเกรี้ยวทะยานเข้าโจมจับ ทั้งสองซัดอาวุธต่อตีกันดุเดือด แล้วหนุมานก็ใช้ตรีแทงนนทการตาย แล้วโยนศพลงตรงหน้ารถศึกของกุมภกรรณ กุมภกรรณเดือดพล่าน แผลงศรอานุภาพเพียงฟ้า บังเกิดไฟเผาไพร่พลลิง ล้มดิ้นทุรนทุราย พระรามจึงแผลงศรพานจันทร์ไปเพื่อแก้ไข บังเกิดเป็นหาฝนดับเพลิงไฟ แล้วศรนั้นยังพุ่งไปสังหารเหล่าพลยักษ์ตายเกลื่อนสมรภูมิ บัดนั้นพญายักษ์กุมภกรรณสั่งสารถีโลทันขับรถศึกบุกตะลุย พระรามขึ้นศรอัคนิวาตต้องรถศึกหักสะบั้น กุมภกรรณกระโจนขึ้นบนรถศึกพระรามหมายแลกเอาชีวิตให้จงได้ พระลักษณ์ตีป้องปัดด้วยศร พระรามหวดซ้ำ กุมภกรรณบาดเจ็บร่วงตกกระเด็น พระรามแผลงศรพรหมมาศลูกศรแหวกอากาศเสียงดังก้องกัมปนาทแล่นลิ้วเข้าปักอกกุมภกรรณ พญายักษ์ล้มลงเกลือกกลิ้งชั่วขณะความเป็นความตายนั้น เห็นพระรามมีรูปนิมิตเป็นองค์นารายณ์สี่กรก็ยอมสิโรราบ ยกมือไหว้ขอขมา สิ้นคำสั่งเสีย พญายักษ์ร้อนรุ่มทุรนทุรายด้วยพิษศร สิ้นเสียงแล้วก็พลันสิ้นใจ สิ้นแสงอาทิตย์สุดท้าย ความมืดครอบลงมาอย่างช้าๆ ดังผืนผ้าสีดำที่ค่อยๆคลี่คลุม ร่างไร้วิญญาณของกุมภกรรณพญายักษ์ศึกได้จบสิ้นลงแล้ว ทศกัณฐ์รู้ข่าวก็ร่ำไห้ด้วยอาลัยน้องรักพญายักษ์กุมภกรรณ ปวดร้าวสูญสิ้นไปทั้ง10 เศียร ความคั่งแค้นท่วมท้นอัดแน่นอยู่ในอก พญายักษ์หมายแลกทุกสิ่งเพื่อล้างแค้นให้จงได้